สวัสดีครับ สวัสดีเครือพิมาย วันนี้มาติดตามข่าวในพื้นที่เขตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 เมื่อเวลา 9:00 น.นายสยามศิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้นายวันชัยจันทร์พรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นางณัฐวดีลีลาเลิศรอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลอุดรธานี ทั้งนี้มีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวน2ราย และบริจาคอวัยวะจำนวน2ราย และบริจาคโลหิตจำนวน231ราย การคัดกรองจำนวน168ราย ไม่ผ่านการคัดกรองจำนวน63ราย รวมปริมาณโลหิตที่ได้จำนวน 67,200 ซีซี โดยมีนายสามารถหมันนอกนายอำเภอบ้านผือ คุณนายสิริโฉมหมันนอกภริยานายอำเภอบ้านผือ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เขตอำเภอบ้านผือ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ลูกจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนครูนักเรียนสาธารณสุขอำเภอและประชาชนพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีได้มอบหน้ากากผ้าที่มีตราสัญลักษณ์สภากาชาดไทยให้กับผู้บริจาคโลหิตทุกรายณที่ว่าการอำเภอบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
บ้านผือท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีท่านผู้กำกับสภ.บ้านผือนะครับท่านสาธารณสุขทีมงานต่างๆคณะกรรมการกาชาดแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอบ้านผือทุกท่านครับผมเป็นครั้งแรกของปีใหม่ของเรานะครับที่ท่าน นะครับ
3 เดือนถัดไปนะคะ ในส่วนของอำเภอบ้านผือของเราก็จะมีหน่วยบริการเคลื่อนที่ออกมาให้บริการทุกๆ 3 เดือนอยู่แล้วนะคะ หรือใครมีโอกาสเดินทางไปยังต่างจังหวัดนะคะ ไปยังต่างอำเภอ
มีหัวใจ ตับ ไต แล้วก็ปอด ดวงตาเราจะเอากระจกตาให้กับคนที่สมมติว่า
ขอขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านผืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับผมก็บริจาคโลหิตนะครับ แล้วก็ อวัยวะนะครับดวงตานะครับ ผมชาวอำเภอบ้านผือก็ได้สร้างพลังนะครับ ผมร่วมกันบริจาคกันมากมายนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับผมครับใน วันนี้ นะครับติดตามนะครับข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนะฮะ บ้านผือทีวีนิวส์ สวัสดีครับ